ข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่จะ ให้ทาง ทางท่านสสแล้วก็ทางท่านผู้อำนวยการ ได้พูดคุยนะครับ ว่าเตรียมอุดมศึกษานั้นอย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นว่าเป็นไม่ได้เป็น โรงเรียนที่มีการศึกษา เขาเรียกอะไรนะพิเศษหรือเฉพาะทางใดๆ เป็นโรงเรียนทั่วๆไปเหมือนกัน หมายความว่าทั่วๆไปคือรับนักเรียนเข้ามา แล้วก็มาทำการเรียนการสอน
แต่มาถึงโรงเรียน ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเปิดรับ ทุกคนด้วยความเต็มใจ ผมในนามตัวแทนของพี่น้อง ในเขต 7 อำเภอปราสาทอำเภอลำดวนนะครับ ก็รู้สึกยินดีที่ท่านผอ.แล้วก็ คุณครูทุกท่านเนี่ย ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ได้บอกมุมมอง ท่านผอ.พูด นานผมฟังด้วยความ จดจ่อนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านในที่นี้เนี่ย เรียนรู้แล้วก็เอาสิ่งต่างๆที่ดี ที่ทางเตรียมอุดมมีเนี่ย เอาไปให้น้องๆในเขตพื้นที่ของเราได้เรียนรู้ ตัวผมได้รับการศึกษาที่ดี มาวันหนึ่งที่เป็นตัวแทนของทุกท่านเนี่ยของเราเนี่ยพื้นที่เราที่มันขาดแคลนนี้เนี่ย ที่เรามีในกรุงเทพ ก็
คูณวัฒนาพงศ์นะครับที่ ได้ให้โอกาสนะครับ แล้วก็อยากจะเห็นความเจริญก้าวหน้า ของลูกหลาน ชาวอำเภอปราสาทของเรา ก่อนอื่นนะครับต้อง กราบขออภัยนะครับที่ท่านดร.ปกรณ์ มุ่งเจริญพรนะครับ ท่านบอกว่าท่านอยากจะมาด้วย เพียงแต่ว่าวันนี้นะครับ ท่านติดภารกิจที่จะต้องรับคณะ จากทางจังหวัดสุรินทร์ที่ไปศึกษาดูงานที่สภาผู้แทนราษฎร ท่านก็เลยมาไม่ได้ แต่ว่าก่อนมานะครับ ท่านโทรศัพท์ประสานงานกับผมทั้งเช้าทั้งเย็น เมื่อสักครู่ก็โทรมาสายสองสายดูงานที่เตรียมอุดมนะครับ เขาอาจจะไม่ต้องโหนรถสองแถวเข้าไปเรียนในเมือง ซึ่งระยะทางก็ประมาณ 70-80 กิโล มาที่ปราสาทของเราบางทีแค่ 5 กิโล 10 กิโล ก็เป็นการให้โอกาสแก่นักเรียน 700 500 คนสำหรับหมอของเราแค่อาจจะปีละคนหรือ2คนน้องก็มีความภาคภูมิใจ อย่างน้อยคือเราได้ทำให้โอกาสนักเรียน เพื่อที่จะได้ เรียกว่าลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็ให้โอกาสแก่นักเรียนนะครับ วันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปของที่ครอบครัวแสงขาวของเราปราสาทวิทยาคารนะครับ ได้มีโอกาสนะครับมาก้าวแรกที่เข้ามานะครับ ท่านรองแล้วก็หัวหน้ากลุ่มบริหารนะครับ ที่มาศึกษาดูงาน ในโอกาสนี้นะครับก็ผมจะขอความอนุเคราะห์ทางโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับว่าเราคงจะ ไม่มาดูงานแค่ครั้งเดียว แต่อยากจะขอโอกาสนะครับในการประสานงาน โดยเฉพาะทางงานวิชาการนะครับ ถ้าหากว่าเรามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับ ที่จะขอความอนุเคราะห์เมตตาจากทางโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ ก็จะขอโอกาสในการประสานงาน เพื่อที่จะให้เด็กของเราได้มีโอกาสนะครับ แล้วก็เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาเด็กของเรานะครับ และในโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับสำหรับทางโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ ที่ให้โอกาสแก่โรงเรียนบ้านนอกของแบบเรานะครับ ขอบคุณอย่างสูงยิ่งครับ ขอบคุณครับ
ปรับแผนการเรียนอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญคือทุกคนมีเป้าหมายชัดเจน จะแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไป โรงเรียนทั่วไปก็คือขอให้สอบเข้าได้ม.1 ก็ปรับพื้นฐานม.1 ก็คือเอาความรู้ป.4 ป.5 ป.6 แล้วก็ม.1 มาปรับพื้นฐาน ดังนั้นเขาก็จะมีกลุ่มประมาณสัก 50-60 คน เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว นะครับ เอาที่ตรงๆเลย และเขาสนใจมีความหลากหลาย อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้นักเรียนเขาเข้าถึง แต่ไม่ใช่ไปเอานักเรียนทั้งโรงเรียนเลยไปอัด คุณต้องเรียนนะ คุณต้องไปรู้ภาษาอังกฤษ คุณต้องไปรู้คณิตศาสตร์ ทั้งที่เขาไม่สนใจ เขาอาจจะเก่งเรื่องกีฬาก็ได้ เก่งเรื่องของทางด้านภาษาอะไร แต่ที่นี่เด็กทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เก่งกว่าภาษาทุกคน
ศึกษาของเราเนี่ยไม่ได้มีโครงการพิเศษ ไม่ได้มีโปรแกรมพิเศษใดๆนะครับ ดังนั้น <coughs> หลักสูตรการเรียนการสอนของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกับโรงเรียนของท่านทุกประการ นะครับ มีจำนวนหน่วยกิตที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่ท่านรองแจ้งไว้ก็คือเรามีการพัฒนานะครับ พวกรายวิชาที่เป็นวิชาเลือกนะครับ
ที่ท่านบอกว่าเราจัดงบประมาณให้เรามีเกณฑ์ในการจัดสรรงบประมาณให้แต่ละชั่วโมงอย่างไรคะ
ไม่มีเกณฑ์ ถ้าเขามีศักยภาพ ก็ประมาณครับประมาณหมื่นสองหมื่นอะไรเรียนถอยออกมา เอาเรื่องของการเตรียมตัวสอบการวางแผน เพราะนักเรียนเมื่อออกไปแล้วเราสันนิษฐานไว้ก่อนว่านักเรียนจะไม่อ่านหนังสือ นักเรียนมาสายเมื่อลองถามแล้วเกือบ 100% ก็คืออ่านหนังสือดึกถึงตีสองตีสาม นะครับ เหตุผลเขามี แต่ไม่ใช่ว่ามาสายลงมือเล่นงานหักคะแนน คือถามแล้วหลายๆครั้งนักเรียนบางคนออกมาประมาณ9โมงเงี้ยเคยถาม สิ่งหนึ่งที่เขาถามก่อนว่าทำไมถึงมาสายเขาบอกว่าอาจารย์ครับ รถมันติด ทำไมถึงติด เพราะรถไฟฟ้าที่ผมนั่งมาจากแถวรามคำแหงมันเสียบนรางมันไปไม่ได้ต้องเดินจากรางลงมา ถึงมาโรงเรียนถึง9โมง ซึ่งพอเหตุผลอย่างนี้มันก็ตอบได้ เราก็โอเคครับเชิญเลย
พ่อแม่ส่งเสริมและตั้งใจอย่างเป็นที่สุด อย่าได้พลาดปฏิบัติเหมือนเด็กที่อื่นเป็นอันขาด เพราะฉะนั้นการดูแลเด็กที่มันเป็นเลิศเป็นครีมเนี่ย ถ้าไปดูแลแบบโรงเรียนปกติอ่ะมันจะกลายเป็นเด็กด้อยโอกาส เพราะฉะนั้นการดูแลของพวกเราจึงไม่เหมือน ย้อนนิดนึงก่อนจะถึงของตัวเอง สิ่งหนึ่งที่ไหนๆท่านก็มาไกลแล้วเนี่ยถ้านั่งฟังแล้วกลับไปไม่ลองทำอะไรใหม่ๆก็ไม่น่าจะเกิดประโยชน์หายใจทิ้งเปล่าๆกว่าจะขอเขาล้างหน้าอาบน้ำได้ คือนอกจากเราต่างกันที่โรงเรียนแล้วที่ตัวนักเรียนต่างกันแน่อย่างอื่นไม่ต่างหรอกครูก็เหมือนกันลองเก่งกว่าผมอีกบางที ผมก็ว่าไปเรื่อยทีนี้ว่าสิ่งที่ท่านทำนะกลับไปทำอย่างแรกเลยก็คือ กลับไปถามตัวเองก่อนว่าโรงเรียนเราอะ เวลานี้ที่ทำอยู่เนี่ยมันดีเท่าที่ควรจะเป็นหรือยัง นี่คือข้อที่หนึ่งท่านถามตัวเองเลยนะโรงเรียนประสาทวิทยาคารของพวกเราเนี่ยมันดีเท่าที่ควรจะเป็นเนี่ยข้อที่สองรู้ได้ยังไง ข้อที่สาม และเราต้องพัฒนาอะไรบ้าง ด้วยวิธีการอะไรแค่นี้ท่านไปดูเลยฟังใหม่เดี๋ยวหาว่าผมมั่วมาข้อที่หนึ่งกลับไปถามตัวเองก่อนว่า วิธีการดำเนินการปัจจุบันของเรากับผลเนี่ย ดีเท่าที่ควรจะเป็นหรือยังเด็กเราไม่เหมือนกันหรอกก็ทำให้เหมือนโรงเรียนเตรียมไม่ได้ ข้อสองท่านรู้ได้ยังไงว่ามันดีหรือยังหรือไม่ดีข้อที่สามคือ ที่ดีต้องเป็นอย่างไรและต้องแก้ด้วยวิธีการอย่างไรถ้าตอบคำถามสามข้อนี้ได้นะท่านจะไปยาวเลยไม่ต้องรอไปเข้าแถวที่ไหนอย่างไร เรื่อง
สมมุติว่า เดือนนี้นะครับจะมีกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ สาระต่างประเทศเนี่ยเขาจะต้องเบิกงบประมาณนะครับ อันนี้ ทางการเงินเนี่ยต้องเชิงรุกไว้ก่อนว่า พี่หัวหน้าอังกฤษครับ ท่านจะใช้งบเท่าไหร่ครับ อันนี้ถือว่าเป็นการถามเชิงรุกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะจวนตัว ขอเบิกตังค์หน่อย มาส่งวันนี้พรุ่งนี้จะเอาตังค์นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเชิงรุกนะครับ ใน <laughs> ครับในส่วนสุดท้ายที่ผมนำเรียนนะครับ ก็คือเรื่องของ เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ต้องยิ้มแล้วก็พูดไพเราะนะครับ คุณครูเหนื่อยๆมาก็ต้อง จะได้ใจชื้นขึ้นบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ
บ้านก็จะผ่านปราสาท ก็นึกอยู่ว่าเอ๊ะโรงเรียนนี้อยู่ตรงไหน น่าจะเลี้ยวซ้ายนะ แต่เราจะวิ่ง24ตรงไปบ้านยายเนียม นะคะ ก็ มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณเกือบ2 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นบริบทจะไม่ได้ทราบเหมือนกับท่านรองมนพท่านจะชำนาญและท่านอยู่มานานกับท่านรองสมเกียรตินะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่จับต้องได้ในนี้ อย่างที่ท่านรองมนพว่าเราเหมือนกันแหละ ทั้งประเทศโรงเรียนไม่ได้แตกต่าง แตกต่างแค่ตัวป้อน แค่นักเรียนที่เข้ามาอยู่ เพราะฉะนั้น เด็กที่นี่คือการคัดจากทั้งประเทศ เรามาที่นี่เราก็อย่าไปตกใจว่าเรามาโรงเรียนที่เด็กเก่งเรากลับไปเด็กเราต้องเก่ง เหมือนกับเขา เราก็ต้องถามตัวเราอะ สุรินทร์ของเราปราสาทของเรามีอะไรดี มีดีอะไร เราอาจจะมีดีกว่าเตรียมอุดมในบางเรื่อง อยากให้ดึงตรงนั้นออกมา ท่านจะเด่นจะเบสในเรื่องนั้นซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นแพทย์ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นวิศวกร แต่เขาจะเด่นในความ วาบของเขาไปเหมือนแบ็คพิงค์บุรีรัมย์ ทุกวันนี้ไม่มีใครถามเลยว่าเด็กคนนี้ ลิซ่าจบที่ไหน เอ๊ะได้เรียนเตรียมอุดมหรือเปล่าเอ๊ะได้เรียนจุฬาหรือเปล่าเขาไม่ได้ถามเลยแต่เขาได้แสดงศักยภาพของเขาไป เพราะฉะนั้นเด็กสุรินทร์ของเราอ่ะ เขาอาจจะมีความ เก่งในบางเรื่อง ถ้าเราตอบโจทย์ตรงนี้ท่านโชคดีมากที่ท่านมีผอ.ที่มีวิสัยทัศน์ ท่านได้มีโอกาสมาศึกษาดูงาน ซึ่งบางโรงเรียนเราไปเฉพาะครู แต่ท่านผอ.ให้นักเรียนมา ได้มาเรียนรู้ได้มานั่งฟังแลกเปลี่ยนประสบการณ์อย่างน้อยเด็ก3คน4คนที่เข้ามาในวันนี้ เขาได้เรียนรู้วิธีการทำงานแล้ว นี่แหละค่ะคือผู้นำของเราที่ท่านจะเอาเขาไปเป็นแกน ไปขยายผลกับน้องๆหรือเพื่อนๆเขาที่อยู่ในโรงเรียน ในสิ่งที่เขาเห็น เราไม่ต้องมาเปรียบเทียบเลยค่ะ เรามีดีของเราเราโชว์ของเราเลย นะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ดิฉันเห็นที่นี่ เมื่อก่อนเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะลงชื่อทำงาน เรามาถึงโรงเรียน7 โมงเราก็ยังลงชื่อตี 5อยู่ พอเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ผู้บริหารหลายคนก็ยังต้องสแกนเหมือนมันเป็นการจับผิดครูบางโรงเรียนก็บอกเป็นการจับผิดครูต้องสแกนมันจะต้องตรงต่อเวลาสแกนเข้าสแกนออก พอดิฉันมาอยู่เตรียมอุดมอ้าวเป็นวิธีการเซ็นชื่อเหมือนเดิม เขาบริหารโดยใช้ตึก
เด็กก็จะมา 5-6 ปี
5-6 ปี
คนที่ไปก่อน แล้วเราก็จะมีคิวให้จอง ถ้าเป็นชั่วโมงสองแต่เขาเรียนพละมาครูขาหนูขอนอนได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เลื้อยไปเพราะว่าเขาดูเพื่อน present อะไรเงี้ยเราก็จะออกแนวแบบโอเค ที่ ในรายวิชาค่ะที่โรงเรียนทำเพราะว่าบาง ถ้าเป็นเล่มเนี่ยบางทีเด็กเขาก็ ทำแบบไม่ได้เอากลับไปบ้านแล้วกลับบ้านต่างจังหวัดอะไรที่เขาแจกฟรีบางทีเขาก็จะส่งแบบ QR code มาให้เราดาวน์โหลดอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บบันทึกให้โดยในส่วนหน้าเปิดเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะก็จะมีสรุปมีอะไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแค่น้ำจิ้มจะดูได้ประมาณ20หน้าสามารถ ชั้น 1ชั้น 2มันก็เลยไม่สามารถที่จะทุบผนังให้โฟลว์ได้ เราก็เลยต้องจัดห้องสมุดเนี่ยให้ตามคุณค่าของอาคาร สายสกุลของท่านท่านเป็นสายสกุลไหนอะไรยังไงการศึกษาใช้ทั่วประเทศค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติแล้วโรงเรียนเราก็ยังมีห้องตารางสอนนะคะทางนู้นก็คือยังใช้อยู่รวม ตัวนี้เป็นของแกมอดเจาะ ที่เป็นรูๆนะคะ โรงเรียนเราเนี่ยค่ะก็จะมี ออกกำลังกายเนาะเพราะว่าเด็กแบบเรียนอย่างเดียวก็ไม่ ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยตั้งโรงเรียนมานะคะก็ใช้ในงานพิธีกรรมต่างๆของโรงเรียนจนปี 2554 เนี่ยผอ.พิศวาส ทิพยธรรมจำนงท่านก็จำลองใหม่เลยอันนี้เป็นงานประพันธ์ของท่านอาจารย์ลงนะคะเราก็จะเก็บไว้แล้วเราสแกนทำเป็นอีบุ๊กไว้ให้เด็กอ่านด้วยนะคะเพราะว่าเล่มพิมพ์เนี่ยเราก็กลัวเด็กปัญหาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้บูรณาการระหว่างภาษาไทยกับคณิตศาสตร์ เขาเรียกอะไรแผ่นยิปซัมบางๆที่เป็นแบบผ้าค่ะเดินก็จะร่วมค่ะเป็นอาคารปูนนะคะนี่ไงอันนี้ตึกนี้ตึกอะไรเขาก็จะมีความสุขมาก แล้วก็ ตึก 1ตึก 2ตึก 3ตึก 4 สาที่ 3อยู่ตรงนี้ค่ะ
ว่า ได้อะไรยังไงบ้างพวกเราเตรียมเด็ก
ใช่
หรือว่า
ภาษาที่ 3 ตรงนี้ภาษาที่
แล้วไหนเนี่ย ตรงไหนจะเดี๋ยวได้ตรงนี้ก็ผ่าน
เพราะพนักงานของน้องปิ่นท่านเป็นครูตึกนี้ตึก 5 ตึกวิทยาศาสตร์
ศึกษาประสบการณ์ตรงนี้ก็
ว่าส่งเสริมการทำกิจกรรมร่วมกันกับ
ห้องแห่งความลับ นิยายเยอะมากครับ
เดี๋ยว มาอย่างไร
เที่ยงตรงแล้วครับ ขยัน อดทน เข้มแข็ง
ครับ สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่า จะต้องทำงานร่วมกันต่อไปก็คือเพื่อการศึกษา ไม่ว่านักเรียนจะอยู่ทางไหน ไม่ว่าจะอยู่สุรินทร์หรือเตรียมศึกษา ความร่วมมือมันก็คงจะ ไม่สามารถที่ปฏิเสธได้นะครับ ก็ต้องช่วยกัน นะครับ แล้วก็คิดว่านักเรียนก็น่าจะได้โอกาสเหมือนกับนักเรียนที่โรงเรียนเตรียมศึกษาเช่นเดียวกัน นะครับ หากมีโอกาสข้างหน้า หรือว่าจะขอความร่วมมืออย่างไรมาก็ยินดีนะครับ ในส่วนของวิชาการหรือในส่วนของกิจการนักเรียน ในส่วนของงบประมาณ แล้วก็บริหารทั่วไปที่ท่านรองรัฐมนตรีท่านอบรมกับผมด้วย ที่ดูแลอยู่ นะครับ ก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับ ให้ความร่วมมือแล้วก็ดูบุคลากร เพราะว่า สิ่งหนึ่งก็ไม่ได้ทำเพื่อคนใดคนหนึ่ง แต่ทำเพื่อนักเรียน
มาครั้งนี้นะครับ อยากจะมาเพื่อสร้างโอกาส ให้แก่ลูกๆนักเรียนของเรา ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในการพัฒนา ประกอบกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านดร.ปกรณ์หรือว่าท่านเรืองวิทย์ ท่านมีความเห็นว่าถ้าอยากจะพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยเฉพาะตัวผู้เรียนก็คือนักเรียนของเราเนี่ย เราจะต้องหากะทิ น้ำหนึ่งน้ำสอง <coughs> ให้เจอ เพื่อที่ จะได้พัฒนาเขาเหล่านั้น ให้ เต็มศักยภาพ เพราะฉะนั้นนะครับท่านก็ โรงเรียนเตรียมอุดมนั้นเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ท่านก็เลยมีความ ปรารถนาดีว่าทางครอบครัวแสงขาวจะต้องมาที่เตรียมอุดม ก่อนมานะครับว่าโทรเยอะแล้วนะครับ วันหนึ่งประมาณ 4-5 เที่ยว อันนี้ครึ่งวันนะครับ ท่านโทรศัพท์หาผมประมาณไม่ต่ำกว่า10 สายแล้ว เป็นยังไงบ้างเขาอะไรยังไง แล้วก็ท่านก็ฝาก กราบขออภัยด้วย ท่านมีความตั้งใจที่จะนำคณะมาด้วยตัวท่านเอง เพียงแต่ว่ามีประชุมสภาผู้แทนราษฎร ท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรค ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าเป็นอาวุโสเนี่ยท่านอาวุโสอันดับหนึ่งของพรรคเพราะว่ามาตั้งแต่ก่อตั้งพรรคเลย ท่านก็เลยต้องอยู่ แล้วก็ได้มอบหมายให้ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่อยู่ในเขตเลือกตั้งที่ 7 นะครับ ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลแทน พอหลังจากที่ได้มาแล้วนะครับ ก็ถื ถือว่าการเดินทางประมาณ 400 กว่ากิโลที่เดินทางมา ออกจากโรงเรียนตั้งแต่ 4 ทุ่มมาถึงตี 3ถือว่าคุ้มค่าอย่างสูงยิ่ง ที่เราได้ รับความเมตตา รับความอนุเคราะห์ จากทางโรงเรียนเตรียมอุดม ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาแค่ครึ่งวันที่เราได้มา เรา รับ สิ่งที่จะต้องไป บูรณาการให้เกิดประโยชน์ ต่อลูกๆนักเรียนของเราให้มากที่สุด และเป้าหมายในการมาครั้งนี้นะครับ เราไม่มีเป้าหมายอื่นใดเลย เรามาที่โรงเรียนเตรียมอุดม เสร็จแล้วเราก็จะกลับไปเพื่อปฏิบัติหน้าที่ของเรา ตามบทบาทหน้าที่ต่อไปนะครับ แล้วก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางโรงเรียนประสาทวิทยาคารของเรานะครับ คงจะได้รับความอนุเคราะห์ ได้รับความเมตตา ได้รับความปรารถนาดีจากโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนโครงการ การส่งเสริม การสนับสนุน การติดต่อประสานงาน ก็คงจะ อยากจะให้เป็นรูปธรรม โดยจะไม่มาแค่ครั้งนี้ แล้วก็ห่างหายไป จะพยายามติดต่อ จะพยายามสื่อสารมาเรื่อยๆนะครับ โดยจะมีคณะทางวิชาการ อาจจะให้คุณครูมาศึกษาดูงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระบวนการจัดการเรียนการสอน หรืออาจจะขอความอนุเคราะห์เมตตา จากทางโรงเรียนเตรียมอุดมไปปรับพื้นฐานให้นักเรียนไปออกค่าย ไปเพิ่มพูนทักษะและก็ประสบการณ์ และก็สร้างแรงบันดาลใจ ให้แก่เด็กบ้านนอกซอกกราวแบบเรา เพื่อที่ในวันหนึ่งนั้น อาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน มันก็จะเป็นความภาคภูมิใจเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ที่เราสร้างให้แก่เด็กให้โอกาสแก่นักเรียนนะครับ และในโอกาสนี้กับผมนะครับ ในนามผู้อำนวยการโรงเรียนประสาทวิทยาคารนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทางโรงเรียนเตรียมอุดมที่ให้โอกาสนะครับ ในการต้อนรับให้โอกาสในการศึกษาดูงาน แล้วก็ในวันข้างหน้าคงจะเป็นการทำความร่วมมือทางวิชาการเพื่อเป็นการส่งเสริมกับทางโรงเรียนประสาทวิทยาคารนะครับ ในโอกาสนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ